สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะอยู่คณะไหนคะ
สวัสดีค่ะ อยู่การบินค่ะ
แล้วก็เรียนสาขาอะไรคะ
สาขาการจัดการธุรกิจการบินและการขนส่งค่ะ
พอดีจะสอบถามว่า term break ทำอะไรคะ
ก็ไปเที่ยวแบบ holiday ค่ะ แบบทะเลอะไรอย่างนี้ค่ะ
มีที่เที่ยวไหนแนะนำเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ถ้าเกิดใครอยากไปทะเลใกล้กรุงเทพก็แนะนำเป็นเกาะสีชังค่ะ ใช่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
แล้วที่ตัวเองไปเที่ยวนี่ไปเที่ยวที่ไหนคะ
ก็เที่ยวเกาะสีชังชลบุรีพัทยาค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ตัวเองขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ เรียนคณะไหนคะ
เรียนคณะบริหารธุรกิจค่ะสาขาโลจิสติกส์ค่ะ
แล้วก็ term break ตัวเองไปเที่ยวไหนคะ
อยู่แต่ห้องเลยค่ะเพราะว่ามีสอบช่วง term break ก็เลยอ่านหนังสือสอบอยู่ห้องค่ะ
ตัวเองมี trick การอ่านหนังสือไหมคะในช่วง term break ว่าทำยังไงบ้าง
ก็พยายามจำเนื้อหาที่สำคัญแล้วก็อ่านตามที่อาจารย์บอกจะออกสอบค่ะ
แล้วตัวเองคิดยังไงกับการที่มาเรียนที่มหาลัยวิทยาลัยรังสิตคะ <laughs> ตัวเองคิดยังไงกับการที่มาเรียนมหาลัยรังสิตคะ
ก็เป็นมอที่สงบดีค่ะแล้วก็อาจารย์ทุกคนใจดีมากเลย
แล้วทำไมตัวเองถึงเลือกสาขาโลจิสติกส์คะทั้งที่มันมีหลายสาขามาก
เพราะว่าเป็นคนที่ชอบด้านนี้ค่ะอยากทำงานด้านขนส่งในด้านต่างๆ
แล้วตัวเองแนะนำที่คนที่จะมาเรียนต้องทำยังไงคะที่จะมาเรียนมหาลัยรังสิต แล้วตัวเองจะแนะนำน้องๆที่เข้ามาเรียนยังไงบ้างคะ
ก็อยากให้เข้ามาเรียนค่ะเพราะว่าทางมหาลัยมีสิ่งอำนวยความสะดวกหลายอย่างมากแล้วก็การเดินทางมาก็มามอก็ง่ายมากค่ะ
ตัวเองแนะนำที่พักแถวใกล้มหาลัยรังสิตได้ไหมคะว่ามีที่ไหนบ้าง
ก็หลายที่เลยค่ะอยู่แถวมอก็มีหลายที่ให้เลือกแล้วก็ตามราคาที่เราสะดวกเลยหลายรูปแบบด้วยค่ะ
แล้วสมมติถ้ามีสัตว์เลี้ยงนี่อยู่แถวไหนได้บ้างคะ
ส่วนตัวอยู่ข้างมอค่ะอยู่เดอะแกนก็ดีค่ะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ